เรื่องของ Binance เนี่ยช่วงนี้ก็เจอแรงกดดันทางนานาชาติเยอะพอสมควรนะคุณก็รู้ว่า Binance เนี่ยขาหนึ่งเนี่ยก็ต้องเอาใจสหรัฐอเมริกานะเพราะว่านี่ก็มันก็ตอนนี้ก็ทั้งจ่ายชำระอะไรก็ว่ากันไปเยอะแยะแล้วนะฮะแล้วยอมติดคุกแล้วด้วยนะครับแต่ว่าเราก็เห็นเรื่องของสถานการณ์ในการ sanction รัสเซียนะครับว่าไม่ให้ชาวรัสเซียใช้เล่นคริปโตเนี่ยแล้วก็ Binance เนี่ยถ้าจะสนิทกับอเมริกาจริงต้องทำตามที่อเมริกาบอกนะฮะซึ่งขาหนึ่งเนี่ยทาง Binance เองก็ต้องทำตัวเป็น global อ่ะต้องทำตัวให้มันแฟร์กับทุกคนนะฮะมันก็เลยยากนะช่วงนี้พอมันมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันก็กดดันไอ้ exchange พวกนี้แหละนะ Binance ล่าสุดเนี่ยก็มีความพยายามในการจะแบนคนรัสเซียทั้งหมดนะที่อยู่ใน Binance เนี่ยแหละไม่ให้มีมาเล่นคริปโตนะครับปรากฏว่า Binance ก็พยายามที่จะ balance นะครับมีการต่อลงต่อรองกันด้วยนะครับโดยอนุญาตให้คนรัสเซียที่มี account อยู่ใน Binance แล้วมีเงินเกิน หนึ่งหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยสามารถเอาเงินออกได้ผ่าน Account Binance ถ้าน้อยกว่านั้นก็อาจจะไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับคือยังมีช่องให้คนรัสเซียได้หายใจ มันไม่ถึงขนาดแบนไปเลยยึดไปเลยยึดเงินไปเลยอันเนี้ยก็ไม่อยากจะทำอะไรประมาณนี้เพราะมันก็เอฟเฟกต์นะภาพลักษณ์ของ Binance ด้วยนะครับถ้าสหรัฐอเมริกาสั่งอะไร Binance จะต้องทำตามหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คงไม่ใช่แต่นี่ก็ทำตามส่วนหนึ่งแล้วกันอ่ะอีกส่วนหนึ่งก็ปรับตัวหน่อยนะครับก็เดี๋ยวคนรัสเซียก็ต้องไปหาเล่นอันอื่นนะเพราะว่าเล่นอะไรที่มันเป็น Binance เนี่ยช่วงนี้อาจจะลำบากนิดนึงนะฮะอ่ะดูกันต่อไปครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะสำหรับวงการคริปโตแล้วก็ Exchange นะเพราะ Geopolitics มันเข้าไปมีส่วนกับทุกๆที่แหละนะฮะ